เดี๋ยวพี่จะพูดถึงกำหนดการ คร่าวๆ พี่อ้างอิงจากของภาคหกนะคะ ภาคอื่นก็อย่าน้อยใจก็ลองดูว่ามันจะไม่ต่างกันมาก วันสอบข้อเขียนเนี่ยจะเป็นวันเดียวกันอยู่แล้ว แต่พี่จะไม่ขอขึ้นให้ดูนะ เพราะมันเป็นเอกสารนะคะ เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง ใครมีดินสอก็จดไว้ตอนนี้เลย หรือถ้าจดไม่ทันเดี๋ยวน้องมาฟังย้อนหลังไว้นะคะ อันนี้อ้างอิงจากภาคหกนะ วันสอบข้อเขียนเนี่ยพร้อมกันหมดก็คือ ยี่สิบเก้า มกรานะคะ วันรายงานตัวอันนี้เป็นของภาคหกนะ ภาคอื่นก็อาจจะ ถัดกันไป ภายในสัปดาห์นั้นน่ะ แต่พี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าภาคอื่นมันจะเป็นวันที่เท่าไหร่ แต่ของภาคหกนะคะ จะมีการรายงานตัวคือ สิบสามถึงสิบห้า กุมภา จะมีการสอบวิ่งนะคะ วันที่ สิบหก กุมภา แล้วก็มีสอบว่ายน้ำกับสอบสามฐานคือ สิบเจ็ด กุมภานะคะ แล้วก็ตรวจร่างกายรอบแรก สิบแปดถึงสิบเก้า กุมภา อันเนี้ยพี่ไม่ได้เห็น รายละเอียดชัดนะ แต่พี่คิดว่านะคะ ในการตรวจร่างกายรอบแรกที่ว่า สิบเก้า สิบแปด สิบเก้า เนี่ย น่าจะเป็นการตรวจแลบ ก็คือการตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะอุจจาระนะคะ อันนี้น่าจะเป็นรอบแรก ส่วนรอบสองนะคะ จะตรวจวันที่ เก้าถึงสิบ มีนานะคะ เป็นการตรวจร่างกายก็คือตรวจสายตา ตรวจ กายภาพต่างๆ แล้วก็ทดสอบสุขภาพจิตจะอยู่ที่ เก้าถึงสิบ มีนานะคะ อันนี้ของภาคหก ฟังไว้ก่อนนะว่าเป็นของภาคหกนะคะ ภาคอื่นอาจจะไม่ใช่วันตามนี้ แต่ก็ใกล้เคียงตรงนี้นะคะ พอหลังจากสัมภาษณ์เสร็จก็รอประกาศผล แล้วก็เข้ารายงานตัววันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งพฤษภา หกหก ก็คือ รายงานตัวเข้าฝึกอบรมพร้อมกันทั่วประเทศเลย ทุกสายสอบนะคะ อันนี้คือกำหนดการคร่าวๆของแต่ละที่ พี่จะพูดถึงเรื่องการตรวจร่างกายของแต่ละภาค เผื่อน้องบางคนที่สายตาสั้น อยากจะไปทำเลสิก แล้วเอ๊ะเขาจะตรวจวันไหน ตรวจสายตาวันไหน เราจะไปว่ายน้ำก่อนดีไหม แต่พี่มีไม่ครบนะคะ พี่ มีแค่ภาคหนึ่งถึงภาคเก้าเท่านั้นนะ ของภาคหนึ่งนะคะ มีการตรวจร่างกายกับทดสอบสุขภาพจิต ภาคหนึ่งนะ สองมีนากับสามมีนานะ ภาคสองจะเป็น สองมีนาวันเดียว ภาคสามจะมีสองวันนะคะ ก็คือ เก้ามีนากับสิบมีนา ภาคสี่วันเดียวก็คือวันที่เจ็ดมีนา ภาคห้าวันเดียวเหมือนกันก็คือเจ็ดมีนานะคะ ภาคหกมีสองวันก็คือ เก้ามีนากับสิบมีนา ภาคเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะ วันเดียว ภาคแปดก็วันเดียวเหมือนกันนะ ภาคแปดคือ สองมีนานะคะ และภาคเก้า แปดมีนา ส่วนที่เป็นตชด บชน บชก บชส อันนั้นพี่พี่ไม่ทราบนะ แต่ว่าน่าจะก่อน เพราะว่าเขาอยู่ในกรุงเทพ เขาตรวจในกรุงเทพไม่ใช่เป็นต่างจังหวัด ก็น่าจะตรวจก่อนคนอื่นเขานะคะ
นี่ขออนุญาต แนะนำหนังสือที่พี่ปูทำเอง แล้วเดี๋ยวจะได้ให้ดูด้วยว่าเป็นยังไงด้านในนะคะ ปกติไม่ค่อยได้ใครเห็นกัน อันนี้ด้านหน้าให้ดูด้านหน้าก่อน เตรียมสอบนักเรียนนายสิบตำรวจนะคะ อยากจะบอกว่าเนื้อหามันคล้ายๆกันกับ อำนวยการ สังเกตพี่ปูจะใส่วิชาให้เลยนะคะ ว่าเราต้องสอบวิชาอะไรบ้างกี่ข้อ สำหรับรอบนี้นักเรียนนายสิบตำรวจนะคะ ก็จะมีช้อยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน แบ่งเป็นวิชาความสามารถทั่วไป สามสิบ คะแนนนะคะ วิชาภาษาไทย ยี่สิบห้า คะแนนค่ะ วิชาภาษาอังกฤษ สามสิบ คะแนน วิชาคอมพิวเตอร์นะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ย ยี่สิบห้า คะแนน วิชากฎหมาย ยี่สิบ คะแนน และสุดท้ายสังคม ยี่สิบ คะแนน เห็นความแตกต่างไหม ระหว่างหนังสือ รอบ นักเรียนนายสิบกับอำนวยการมันไม่เหมือนกันเนาะ ของอำนวยการเนี่ย ตัวนี้จะเป็นแค่ สิบ คะแนน ใช่ไหม อันนี้เป็น สามสิบ ความแตกต่างก็คือเนื้อหาคล้ายกัน ขอบเขตเหมือนกัน แต่ วิชาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน พี่ปูเลยใส่มาไม่เหมือนนะคะ รวมหมดแล้วก็คือ สี่ร้อย หน้านะคะ รวมปกนะคะ ความหนา รวมส่งนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท